สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Yulgang ทุกคนนะครับ ก็วันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่ผมปล่อยฟาร์มตรง เอ่อพิภพเนาะมอนพิภพเวลร้อยยี่สิบห้ามาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะครับ นี้พอผมหมดยามนทินนะครับ ผมย้ายมาฟาร์มที่ อ่าหมาอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูชื่อ monster ก่อน เดี๋ยวนะ มันชื่อว่า monster อะไรเนี่ย ผมย้ายมาตรงนี้เนี่ย หมาป่าเลือดอสูรเหรอ หมาปลอมเหรอ ไม่ใช่ มันชื่ออะไรเนี่ย หมาป่าที่ หนาวและหิวโหย หมาดำแล้วกันนะครับ ปกติเข้าไปหมาแดงกันนะครับ ผมมายืนข้างเมืองนะครับ ก็ย้ายมายืนข้างเมืองหมาดำนะครับ มีมอนประมาณ เอ่อสามตัวนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ตัวนินจามีบัตรมังกรคอยวิ่งตีแล้วก็เก็บของนะครับ ธนูยืนอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ที่แน่ๆได้ยันมาหนึ่งใบนะครับ ก็คือยันห้าเปอร์นะครับ ไม่มั่นใจว่าที่ผมไปฟาร์มตรงพิภพเนี่ยมัน monster level สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมได้ของมาน้อยมากนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ผมได้ชุดนินจานี่มา ชุดของปลอมได้เยอะ เอ่อ เนี่ยครับ นี่ ถ้า แล้วก็พวกชุดมิโกะชุดอันนี้ อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ นี่ได้ประมาณนี้ ได้มาประมาณนี้นะครับ เอ่อ ได้กันเก้า กันเจ็ด สามเม็ด เอาไป มีกันเจ็ดกันแปดไหมอ่ากันเจ็ด อันนี้ไปตีนะครับ กันหกไม่เอา เอ่อ กันเก้า เอ่อ หินพวกนี้ กันแปดเหมือนเดิม กันสิบ เฮ้ย กันสิบไม่โผล่เลย กันสิบมีเม็ดหนึ่ง กันเจ็ด กันเจ็ด กันแปด กันแปด เอาไว้แล้วกัน กันเจ็ด เวลสองล่ะ สิบเอ็ดเม็ด แค่นี้เหรอเนี่ย มีสามสิบไม่มีนะครับ อ่ะ กันแปด กันแปด เออ รอบที่แล้วเอาไปแล้วมีแค่นี้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกว่าหมดแล้ว มีแค่นี้เหรอ กันแปด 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 กันหก <laughs> หมดแล้วนะครับ ก็ เออ ได้มาประมาณนี้นะครับ ได้อาวุธมา ได้อาวุธมาสี่ชิ้นนะครับ ได้ทวนท็อปแปดสิบ มีดท็อปแปดสิบ บีท็อปร้อย อันนี้ธนู ธนูลองบ่อน ธนูร้อยการน่าจะเป็นแบบพวกท็อปล้านอะไรอย่างนี้นะครับ ยันห้าเปอร์ได้มาใบเดียวนะครับ กันสิบได้มาเม็ดหนึ่ง กันเก้าสองเม็ดนะครับ แล้วก็กันเจ็ด อุ้ยน้อยมากนะครับ ได้น้อย เวล เอ่อ เวลสองดีได้ ได้มาเยอะ กันแปดได้มาประมาณสิบเม็ดมั้งนะครับ นี่ได้มาแค่นี้เองนะครับ นี่ครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ถือว่าได้น้อยมากนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่า monster มันเลเวลสูงเกินไปนะ แต่แบบ โอ้โห น้อยจริงๆครับ ได้น้อยจริงๆ ได้น้อยมาก โอ้โห ไอเราก็อยู่ทั้งคืน สิ่งที่ได้นี่คือแบบ นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขายนะเหมือนเดิมครับ เดี๋ยว รอบนี้ก็จะเป็น ฟาร์มตรงหมาตรงเมื่อกี้นะครับ ว่าจะได้ ของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเรามารีของกันใหม่นะครับ ของที่มีราคาเราเอาออกมาหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมจะเก็บของได้ครบอาวุธไหมเนี่ย เอาไปขายยันหนึ่งใบขายอาวุธ เอา กันสิบขายให้หมดครับ ไม่เหลือเวลสองเหมือนจะเหมือนจะขายดีอยู่นะ อันนี้เอาไปตีแล้วกัน กันเจ็ดมีเท่าไหร่ ก็ไม่พอเพราะว่าเอาไปตีนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้ดูนี้ไปครับ ก็ลองดูแล้วครับ เป็นแนวทางว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ การฟาร์มพิภพนะครับ มันตี้ธนูด้วยแหละนะครับ monster เราอาจจะเคลียร์มอนได้แบบ ไม่ได้เร็วมากนะครับ เคลียร์มอนได้ไม่ได้ไม่ได้เร็วมาก ก็ได้ของประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยได้มานานแล้ว แต่ผมแปลกใจตรง ยันโชคลาภแหละนะครับ ได้น้อยไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา กลับที่เดิมแล้วกันนะครับ ไปตีต่อนะครับ เฮ้ได้น้อยไปนิดนะครับ ธนูนี่เอาไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้ อันนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ ก็ใครเข้ามาใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แล้วกันนะครับ สำหรับมีคนถามเข้ามาว่าบอทมังกรมีประโยชน์ยังไงนะครับ บอทมังกรนะครับ ประโยชน์ของมันคือ เอ่อ ถ้ามันได้ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ มันก็จะ วิ่งนะครับ ไม่ใช่วิ่งดิ วาร์ปนะครับ วาร์ปกลับไปขายของ ไปซื้อของให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องวิ่งเติมโสมเติมยาเองนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการลงทุนนะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นราคาเงิน เอ็ม เนี่ย ผมซื้อเมื่อวานมั้งราคา อ่า กล่องหนึ่งใช้ได้เจ็ดวัน หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็ม นะครับ ถ้าตีเป็นของที่ผมได้ไปตะกี้นะ ที่ผมสรุปให้ดูเนี่ย เดี๋ยวนะผมเปลี่ยน หน้าจอตรงกลางนี่เป็น จอ ไม่ใช่ ไม่ใช่จอนี้ จอนี้ โอเค มีดท็อป แปดสิบ ก็น่าจะขายได้ประมาณสัก แปดสิบ เอ็ม ทวน หกสิบ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยันอีก สามสิบ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ ถามว่า มันดีไหมก็ดีครับ สบายครับ มันไม่ต้องไปซื้อเอง แต่ถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดทุนนะครับ แต่ว่าถามว่ากำไรไหมในในหนึ่งวันยังไม่เห็นกำไรนะครับ หนึ่งวันที่ผมฟาร์มไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไม่เห็นกำไรนะครับ ยังไม่เห็นกำไรสำหรับ อ่าเซตนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปขายของนะครับว่าผม อ่ะตีตรงนี้แหละ ตีตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไปขายของนะครับ ทยอย ทยอยไปเคลียร์ของออกนะ คือถ้าเก็บไว้นานเนี่ยบางทีมันมันลืมไง ว่าของชิ้นนี้ชิ้นนั้นอยู่ไหนนะครับ ตี้ตี้เก่าที่ผมแบบ เคยเก็บไว้นานนี่คือแบบโอ้โหวนมาอีกทีหนึ่งราคาของก็ ร่วงไปแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เอ่อเอาอะไรไปขายบ้าง เราก็เอาของที่มีราคา แพงๆหน่อยไปขายแล้วกัน กันแปด เอ่อวิแปดสิบเวลสองวิยี่สิบเก้าเฮ้ยเวลสองไม่เหลือแล้วเหรอ อันนี้อาวุธท็อปนะฮะ อันนี้ฝากไว้เอ้ย เออ นี่ชุดหมอฝากไว้ อันนี้ตีไม่เสร็จ อันนี้ อันนี้ฝากไว้เหรอ อันนี้ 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 โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปขายของห้องหนึ่งแล้วกันนะครับ ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เกี่ยวกับเกม Yulgang พี ซี เนาะ ผมก็ลงเกมนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ช่องนี้ KIKKOK Channel นะครับ ทำเพื่อ จริงๆก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบเมื่อหลายปีที่แล้วเล่น อาร์ โอ วี ตอนนี้ก็เหลืออยู่เกมเดียวที่เล่นนะครับ ในตอนนี้ก็เป็นเกมโยกังนี่แหละ มัน ชิลๆดีนะครับ ไม่ต้องคุมอะไรมากครับ นานๆเปิดมาดูทีอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับ ข้อดีของเอ่อการไม่ทำตี้ธนูเจ็ดก็คือมีนินจาอยู่ตัวหนึ่งเอาไว้วิ่งไปเก็บของนะครับ ธนูก็ยิงอย่างเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะขาด damage ไปนิดนึงนะ แต่ว่านินจาก็ได้เรื่องของ เอ่อการติดพิษให้มอนนะเนาะ เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อนนะ ก่อนไปขาย อ่า ทวนประมาณ สี่สิบ เอ็ม โอเคนะครับ แสดงว่าอาวุธ top ร้อยเนี่ยราคาประมาณ สี่สิบ เอ็ม นะครับ เราก็ขายเท่าๆเขานะครับ ก็ขายเท่าๆเขาแล้วกันนะครับ อืม ไปขาย ไปขายหน้า อันนี้ชุดโนโฮราคา เก้า เอ็ม ขายแถวๆนี้แหละมั้ง เออ เอาตั้งขายตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ก็ขายเป็น เอ่อ ยันห้า วุฒ แปดสิบถึงร้อย อืม มีดนินจาเนี่ยผม ขายสัก เก้าสิบ เอ็ม แล้วกันไหม อ่ะ ลองดูเผื่อขายได้นะครับ เผื่อราคาดีนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ย ร้านอื่นเขาขาย สี่สิบ ขายเท่าเขาไปเลยนะครับ กระบี่ สี่สิบ ไปนะครับ หมัด อู้หมัดขายยากจริงๆ ดาบ ดาบ ห้าสิบ วันก่อนขายไม่ออก สี่สิบ ไป เอ่อ ยัน ยันตอนนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ็ม น่าจะได้มั้ง อ่ะ ไป อันนี้ยันระดับต่ำสุด กันเก้ากันแปดเอ่อ ชุดธนูเหรอ ชุดธนูชุดธนูชุดธนูตัวนี้เหลือมา สิบ ยี่สิบ สามสิบเอาไปสาม สามสิบ เอ็ม พอ สามสิบ เอ็ม ไหม ตีเองแพงกว่านี้นะ <laughs> ตีบวกสี่เองแพงกว่านี้เผื่อขายออกนะครับก็หาเงินตอนนี้มีเงินแค่ห้าร้อย หกสิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ เอ่อกันสิบเม็ดละ หกจุดแปด ป่ะประมาณนั้นไหม โอเคเรียบร้อยนี่คือ ก็นี่น่าจะเป็น ของที่ฟาร์มมานะครับเมื่อคืน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับประมาณนี้หินอีกนิดหน่อยนะครับได้มาไม่ได้เยอะมากครับประมาณนี้ ตีเป็นเงินก็อันนี้กระบี่ใช่ไหมร้อยก็ร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะครับถ้าขายหมดร้อยแปดสิบ ก็ได้ค่าปอดมังกรอยู่โอเคคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาลงนะครับ การฟาร์มที่ม้าป่าที่เหน็บหนาวตัวนี้นะครับหมาดำตัวนี้นะครับว่า จะมีอะไรดีๆไหมนะครับกับคลังโล่งๆนะครับ อืมลาไปแล้วสวัสดีครับ